สวัสดีครับวันนี้ผมมาวิ่งทดสอบนาฬิกา Huawei Watch Fit3 ราคาเปิดตัว 3,990 บาท โดยผมจะใส่เปรียบเทียบกับนาฬิกา Garmin Forerunner 945 ราคาเปิดตัว 22,990 บาท ผมใส่นาฬิกา Huawei Watch Fit3 ไว้ที่มือข้างซ้าย และก็ Garmin Forerunner ไว้ที่ข้อมือข้างขวา และตอนนี้ผมก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมกดหยุดวิ่งในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ของ Huawei Watch Fit3 นะครับ ได้ระยะทาง 9.36 ส่วนของ Garmin นะครับ ได้ระยะทางอยู่ที่ 9.30 เพจในการวิ่งของ Huawei Watch Fit3 ได้ที่เพจ 6.04 ส่วนของ Garmin Forerunner ได้ที่เพจ 6.06 อัตราการเต้นเฉลี่ยของหัวใจ Huawei Watch Fit3 ได้อยู่ที่ 165 ส่วนของ Garmin อยู่ที่ 163 ครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ถือว่า Huawei ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวเพียง 3,990 บาท ถือว่าคุ้มมากๆครับ